คนสำเร็จไม่ได้เริ่มที่เงินทุน ไม่ได้เริ่มที่ชาติกำเนิด ไม่ได้เริ่มที่ครอบครัวที่ดีครับ คนสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดที่เหมือนคนสำเร็จ เริ่มจากความคิดที่ดี ความคิดที่บวก ความคิดที่ก้าวหน้า หรือเรียกว่า growth mindset ถึงประสบความสำเร็จ อ่ะผมยกตัวอย่างตัวผมเอง ตัวผมจบมานะ ไม่ต้องทำงานประจำ เพราะผมมี mindset ตั้งแต่ตอนจบม หก ว่าจบไปผมขอเลย ผมจะไม่ทำงานประจำ นี่คือ mindset ของผม ผมวางทัศนคติของผมว่าจบไปยังไงผมต้องไม่ทำงานประจำ ผมเลยมาเจอการเทรด และผมเลยเทรดจนประสบความสำเร็จ จบมาผมก็ไม่ต้องทำงานประจำ เนี่ยเห็นไหม เราวาง mindset แบบไหน วางเป้าหมายแบบไหน มันจะส่งผลต่อชีวิตเรา อ่ะผมเรียนแพทย์แผนไทยเนาะ เพื่อนรุ่นเดียวกันก็จะวาง mindset ว่าเฮ้ยจบไปต้องเป็นแพทย์แผนไทยที่เก่ง แพทย์แผนไทยที่รักษาคนแล้วมันหายเลย เออเขาก็จบไปเขาจะเป็นแพทย์แผนไทยที่เก่ง แพทย์แผนไทยตามโรงพยาบาลที่แบบเออเขาสามารถรักษาคนโดยใช้สมุนไพรได้ แต่ผมอะ mindset คือจบไปผมไม่อยากทำงานประจำ เออผมแค่เรียนไว้โอเค เป็นวิชาแพทย์อะเนาะ เรียนไว้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแค่นั้น เห็นไหมครับ วาง mindset แบบไหนคุณก็จะเป็นอย่างนั้น ผมบอกก่อนนะ คุณไม่ได้ผิดนะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะเรื่อง mindset อะ แต่คุณคิดยังไงมันก็ได้อย่างนั้นน่ะ คุณต้องรับผิดชอบต่อความคิดของคุณ เช่นที่ผ่านมาคุณคิดว่าใช้ชีวิตเรื่อยๆ ชีวิตคุณตอนนี้ก็เรื่อยๆถูกไหม ก็เป็นเหมือนคนค่าเฉลี่ย คนค่าเฉลี่ยเขาใช้ชีวิตยังไง คุณก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้น เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตเรื่อยๆ อ่ะถูกไหมตื่นแปดโมงเช้าทำงานห้าโมงเย็นกลับบ้านนอน ตื่นแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นกลับบ้านนอน เออเขาก็ happy กับชีวิตอย่างนั้น แล้วคุณ happy ไหม เก็ตไหมครับ ฉะนั้น mindset สำคัญ mindset เนี่ยมีหลาย part ที่ต้องคุยกัน mindset เรื่องการจัดการเงิน เรื่องการการเทรด และการลงทุน mindset เรื่องชีวิต ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้จะอยู่ในหมวด mindset เรื่องชีวิตนะ ต้องค่อยๆเรียนนะ ค่อยๆเรียน ฟังพอดแคสต์เอาก็ได้นะครับ ด้านการเงินด้านการลงทุนนะ คือติดตามช่องนี้ไว้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอย่างละเอียดทุกอัน